อ่ะ ทุกคนเบรกช่วงสุดท้ายแล้ว มาดูกันหัวฟูมากวันเนี้ย เก็บขนมง่วงเหงาหาวนอนเกือบตก เกือบตกเก้าอี้ทุกคน โอ้ มันเยอะเกินไปไหมเราเนี่ย มาสำหรับการใช้ชีวิตนะคะ อย่าพยายามประมาทมากเกินไป เพราะว่าเราไม่แน่ไม่นอน เวลาเราทำงานที่เมืองนอกก็เช่นกันนะคะ ยิ่งปัจจุบันนี้การให้คอนแทคเขาให้ยากมาก ไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลย สำหรับคนที่มาอยู่ใหม่นะคะ อยากจะบอกว่า อืม ให้เอาทุกอย่างให้แน่นก่อน อย่างที่เหมือนเหมือนกับแฟนเราบอกนั่นแหละทุกคน ถ้ากับสาวสว่างเนี่ยก็คือแฟนจะบอกตั้งแต่เริ่มต้นแล้ว คุณอยากจะทำอะไรคุณก็ทำได้นะ แต่อย่างหนึ่งที่คุณต้องรู้ก็คือเรื่องหลักการเป็นอยู่แล้วก็ภาษาคุณต้องคุยกับทุกคนได้ เพราะว่าคนที่นี่เขาไม่ได้หยิ่งนะ แต่เขาไม่ชอบที่จะไปเหมือนกับ คือให้คนอื่นเอาเปรียบเขาเยอะนะทุกคน เขาเป็นเจ้าของภาษาแต่เราเอาภาษาอื่นมาคุยกับเขา เขาไม่อยากจะ เอ่อ ไม่อยากจะคุยกับเรา เชื่อไหม เริ่มต้นเลยนะ เพื่อนข้างบ้านสาวสว่างเองนี่แหละ ก็เป็นคนก็ทำงานที่เดียวกันนะทุกคน ไม่คุยกับสาวสว่าง ถ้าสาวสว่างคุยภาษาอังกฤษปุ๊บนะ เขาจะมองแบบหัวทิ่มเลยนะ มองตั้งแต่หัวจรดเท้า เพราะอะไรรู้ไหม เขาหมิ่นเรามากทุกคน ทีแรกไม่ได้เข้าใจนะว่า เอ๊ะ การดูหมิ่นคนเอาจิ้มด้วยสายตาอย่างนี้ด้วยเหรอ เออ มันทำไม มัน มันมีปัญหาด้วยเหรอ เพราะเราใช้ภาษากลางก็คือภาษาอังกฤษใช่ไหม แต่พอเข้าใจความหมายของเขาคือ ถ้าเป็นไปได้ คุณก็ต้องเรียนภาษาฉัน คุณมาอยู่บ้านฉัน แล้วจะให้ฉันไปพูดภาษาอังกฤษเพื่ออะไร เพราะว่าฉันไม่ชอบที่จะพูด อืม เป็นอย่างนั้นทุกคน เอาเป็นว่า อีฉันผิดอีกตามเคย จริง ทีแรกไม่ได้คิดอะไรมากนะ พอนานวันเราต้องทำงานด้วยกันบ่อยๆเข้า พูดภาษาอังกฤษปุ๊บ นางจะไม่พูดด้วย นางจะเฉยจริงๆนะ อันนี้คือเข้าใจเลยว่าหลักสูตรใครหลักสูตรมันนะที่เจอนะ แต่สาวสว่างนี่เจอเต็มๆก็คือว่าถ้ามาปุ๊บคุณต้องเรียนภาษาแล้วภาษาเขานี่คือเขาบังคับมากๆเลย ปวดหัวทุกคน ปัจจุบันนี้เขาว่าเราไม่ได้ เพราะเราได้ทั้งสองภาษาเลยทีเนี้ย เขายอมรับได้เพราะว่าเรามาเติมเต็มด้วยสิ่งที่ว่าคืออะไรที่ฉันไม่ไม่พูด เธอหัดพูดจนได้อะ นี่แหละที่เขาชอบมากเลย อืม เราไม่ได้ทำทำเพื่อตอบตอบเอ่อเขาเรียกอะไรนะ ทำให้เขาแบบพอใจนะทุกคน แต่ว่าเขาพยายามฝึกเรา ให้เข้าใจภาษาเขา เพราะ ถ้าเราพูดได้แล้ว เราจะทำอะไรก็ง่าย มีเพื่อนอีกคนหนึ่งที่เขาไม่ยอมพูดภาษา อังกฤษด้วย เขาบอกว่า เนี่ยฉันอยากจะฝึก คนใหม่ที่เข้ามาเนี่ยพูดภาษาอังกฤษเนี่ย ฉันไม่อยากจะคุยด้วยเพราะอะไร ฉันถามเลยว่าเธอมาอยู่ที่นี่กี่ปี ถ้าเธออยู่ที่นี่นานๆแล้วอ่ะ เธอต้องใช้ภาษาบ้านฉันนะ เพราะว่าที่นี่ มันภาษาดัตช์นะ ไม่ใช่ภาษาอื่น ภาษาฝรั่งเศสฉันก็ไม่คุยกับเธอด้วย เขาพูดอย่างนี้เลยนะ อืม ดูเนี่ย มันก็ยังติดหน้าอยู่ ขนมนะคะทุกคนยังติดอยู่ นี่แหละค่ะ ถึงได้อยากจะให้ทุกคนเนาะทำความเข้าใจเยอะๆ เขาไม่ได้รังเกียจเรามากมายอะไรหรอกทุกคน แต่ว่าเขา ถ้าถ้าเราไม่ทำนะ ก็คือเป็นตัวประหลาด แล้ว เพื่อนคนอื่นเขาก็มาเรียน แล้วคุณจะทำตัวเป็นนินจาก็ไม่ได้นะ จะหายวับหายแวบอะไรทำนองนี้ไม่ได้ คุณอย่าคิดว่าคุณเหนือกว่าคนอื่น คุณต้องทำให้เหมือนกับทุกๆคนที่มาอยู่ที่นี่ นี่คือ ภาษาที่นี่เลยแหละ อืม แล้วบางคนที่ไม่ชอบเอ่อคนต่างชาตินี่ก็หืม เกลียดจมดินเลยทุกคน นี่แค่พอเหนาะๆนะ เล่าให้ฟัง โอเคนะ เดี๋ยวไปขอตัวแล้วทุกคน เบรกหมดแล้ว ดื่มกาแฟให้หมด เดี๋ยวสาวสว่างต้องไปทำงานต่อ บ๊ายบายค่ะ